โอ เคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ไม่ใช่ละต้องโอเคครับวันนี้ก็อยู่ในสวัสดีไฟครับวันนี้สวัสดีไอซ์ไปเต็มเด้ไปกันนั่นซุปเปอร์เซียที่ผมนี้นะครับเกนบาร์เวอร์ซอมนะครับก็คือว่าวันนี้นะครับ คือว่าพีซเนี่ยก็จะมาเอาอะไรอันนี้แล้วกันเนี่ยไม่ได้เข้ามาเล่นนานเฮ้ย ท่านแน่มาถึงก็กดรับเลยสเก็ตบอร์ดหรืออะไรวะ โอ้ยเอาไปหนึ่งทีแล้วกันนะวัยรุ่นเบาๆ ก็วันนี้นะครับ พี่ก็จะมา ซื้อ <coughs> คือตอนนี้พี่เติมไป 3,000 บาทแล้วคือวันนี้พี่จะมาซื้อ ดูเพชรดูเพชร3,000 กว่าบาทนะครับก็คือพี่จะมาซื้อกล่องอันนี้นะครับ skin ลูกซองใหม่นั่นเองนะครับผมก็คือว่าวันนี้นะครับพี่จะมาซื้อ skin ลูกซองใหม่นะครับแล้วก็อัพเป็นเวลอะไรตอนนี้ก็นี่นะครับพี่ซื้อไป120กล่องนะครับก็คือวันนี้นะครับเดี๋ยวพี่ก็จะมาอัพเป็นเวลตันเลยนะครับลูกซองใหม่โคตรเท่ไปดิ ก็ไปเลยครับเราจะมาพูดพร่ำทำเพลงให้เสียเวลาเสียภาพเสียแวร์กันเลยนะครับก็ วันนี้เราก็จะมาสุ่มกันเลยนะจ๊ะ baby เปิดเข้าไปดิเปิดไม่ดูด้วยกดข้าม มาดิกดข้ามมันต้องล็อกอยู่แล้วมันต้องล็อกอันท้ายกดข้ามไปดิ กดข้ามไปดิดิกดเฮ้ยไม่ล็อกเฮียเป็นไปได้ไง อ้าวไม่ล็อกก็เฮียอะไรตกใจนึกว่าได้ลูกซองโอ้โหได้แผ่นกวิน เอาไปหนึ่งทีแล้วกันนะ ล็อกอยู่แล้วครับผม ปักเข้าไปดิเห็นไหมบอกแล้วมันต้องอันท้าย มาได้แล้วครับ ก็ผมว่าแล้วไงมันต้องได้อันท้ายเว้ยทุกคนลูกซองเนี้ย เฮ้ยเหมือนลูกซองปกติไม่ค่อยจะมีอะไรนะครับตอนแรกเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า มาใครทักมาวะเนี่ย พูดถึงงานอ๋อ อันนี้ก็เป็นรหัสของเพื่อนผมเองนะครับชื่อไอ้วันนะครับก็ พี่ก็จะมาสุ่มรหัสเพื่อนนะครับตอนนี้ก็เพราะว่าแบบ อันจริงๆมันไม่ใช่รหัสเพื่อนนะครับที่จริงมันก็คือรหัสพี่เองนะครับแต่ว่าพี่ให้เพื่อนยืมเล่นเฉยๆนะครับแล้วเพื่อนมันก็เอาไปแต่งงานกับใครก็ไม่รู้นะตอนนี้โอ้โห ก็มาเลยนะครับก็นี่นะครับ คือเพื่อนอ๋อเพื่อนผมซื้อมา อันนี้คือเพื่อนผมซื้อมา121กล่องประมาณ 3,000 กว่าเพชรนะครับ อันเนี้ย 3,000 เอ้ย 3,000 กว่าบาท ประมาณกี่เพชรไม่รู้เหมือนกัน แต่ 3,000 กว่าบาทนะครับก็มาดูกันดีกว่า เปิดแม่ง99เลยมา ไปดิไปดิไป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  รวยรวย รวยไม่ใช่รหัสตัวเองรวยไปดิดิดิหมด หมดแล้วครับก็ไป เราจะไม่เสียเวลากันนะครับเราก็จะไปดูกันเลยเลื่อนขั้นเลย บึ้ม เฮ้อ นี่เย็ดเคดูดิมันเป็นสีเขียวๆอะโคตรเท่เลยเฮ้ยต่อไปนี่เลื่อนขั้น กันเลยนะครับทุกคนก็โอ้โหนี่นะครับเปลี่ยนแล้วครับรูปร่างปืนเริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับ เป็นไง เท่มากเลยนะครับตอนนี้ก็ รูปร่างปืนก็เริ่มเปลี่ยนละ ใกล้ละใกล้ละ ตอนนี้ก็อัพไปอีกขั้นหนึ่งนี่เป้ายิงปืนนะครับเป้าเป็นสีเขียวๆเหมือนแบบพิษอะยิงเป็นพิษจิ้วๆ เอเลี่ยนอะไรเงี้ยปืนเอเลี่ยนป่ะเนี่ยมึงเป็นมังกรหรือเอเลี่ยนกันเนี่ย มันคือตัวอะไรอะ คล้ายๆเอเลี่ยนเลย Green Flame Draco เฮ้ย มังกรไฟสีเขียว โคตรเท่เอฟเฟกต์ยิงอะ ตุ้มตุ้มเนี่ย เฮ้ย เอฟเฟกต์สังหาร เยสแบบคนละลายอันนี้คือแบบละลายลงไปเลยนะเนี่ยเหมือนแบบโดนพลังของมังกรอ่ะอ๋อ ขาดอีกนะครับตอนนี้ขาดอีกเท่าไหร่วะเดี๋ยวไปซื้อกัน มาดิ โอ้โหยังไม่พออีก <coughs> ขั้น5ละ ขั้นที่ไหนวะเนี่ย ยังไม่พอนะครับขั้น6นะครับตอนนี้ก็เวล6ครับเหลือเวลสุดท้ายใช้600เลยนะครับผมเดี๋ยวเปิดอะไรเนี่ยใครทักมาเนี่ย เธอเป็นอะไรนักหนาไหมก็ไม่เปิดชอบเงียบหายเอาแล้วไม่เกี่ยวอะ <laughs> ไม่เกี่ยวนะครับอันนี้ก็ไม่เกี่ยวครับอันนี้เป็นเรื่องของเพื่อนนะครับผม เราก็จะไม่ยุ่งนะครับแต่ก็กดอ่านไปแล้วไม่เป็นไรนะเพื่อน ไปดิ ไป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 ดิไปดิไปดิอย่าดิ ไม่ใช่อะไรนะต้องดูดีๆกลัวเปลืองเพชรเพื่อนอ๋ออีกทีน่าจะได้ละเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยววะนี่ไง ไม่ใช่นี้ อ่ะคูปองหมดแล้วนี่หว่า 50 กล่องแล้วกัน ก็ครบแล้วนะครับเป็นไง ก็ได้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ได้ท่าไหมนี่ไงใช้ทันทีเลยท่าทางเต็มแล้วไม่เอาเอาออกเนี่ยท่าทาง เต็มท่าทางเต็ม คือท่าทางเต็มแล้ว ออกไปเลยท่านี้ ไม่ต้องวิดแล้วมันหมดยุควิดพื้นแล้วตอนนี้ ดู เรียกมังกรไหนวะท่าไหนวะ นี่ไง โชว์ไปหนึ่งทีแล้วกันนะ โคตรเท่เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลงแรงC1ให้ทุกคนดูครับ ถือว่าเซิร์ฟแล้วกันอันนี้ก็แรงโกนะครับถ้าผมตายก็คือ นั่นแหละครับ รู้กันอยู่ ก็สรุปได้ว่านะครับลูกซองนี้ก็น่าจะหมดประมาณหมื่นกว่าเพชรก็น่าจะเหมือนปืนทั่วๆไปพวกสกา AK อะไรครับพวก M4 MPT0 นะครับ ก็น่าจะหมดประมาณสักหมื่นกว่าเพชรนะครับแบบเยอะมากก็ประมาณสักกี่บาท 5,000 บาทปะไม่รู้ 4,000 5,000 3,000 บาท 4,000 บาท 5,000 บาทประมาณนั้น น่าจะประมาณนั้นนะครับดูทรงแล้ว หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็ไปเลยเฮ้ย เยส <laughs> ไม่เล่นนานขับรถด้วย ไม่มีพุ่งด้วย เอ้ย มียานด้วยอ่ะยาน ไม่เล่นนานมียานด้วยนะเนี่ย โอเคลงไปเลย14ดูไว้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะโชว์ อภินิหารหลวงปู่เข็ม14อ่ะทำไมมันไอ้นี่วะ โอ้มันไม่กลางโลกมันเป็นยานลงมานี่เองก็นึกว่าเอ๊ะทำไมโลกไม่กลางสักที14โชว์ไปดูนะครับดูไว้นะครับทุกคนถ้าผมตายก็ เรียกผมว่าไก่ได้เลยนะครับจังหวะนี้ ดิ มาดิครับจังหวะนี้ครับ14ครับไม่ถือลุมดู มาดิ ดิ สามก่อนสามเพื่อนมึงก่อนไม่ต้องเล่น มาดิมาดิมาดิมาว่ะมาว่ะ ถ้าผมตาย